ส่งแล้วรับยังไงครับทำวิดีโอการส่งการรับป้ายบวกติดตั้งป้ายให้ได้ไหมครับ ได้เลยครับ ก็วิธีจะได้รับป้ายถาวรเป็นเวลตันแล้วก็ฟรีแบบนี้เนี่ยทำยังไงใช่ไหมฮะทำแบบไหน เดี๋ยวผมบอกในคลิปนี้จบได้เลยนะฮะ อันดับแรกทุกคนครับทุกคนอยู่หน้าล็อบบี้แบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปที่ตรงเพิ่มเพื่อนหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็ search นะฮะเป็น UID KluayMan ทุกคนนั่นก็คือ 512070184 นะฮะ 512070184 นะฮะกดคำว่าเสร็จสิ้นแล้วก็ค้นหาจะขึ้น KluayMan แบบนี้นะทุกคนครับให้เราเนี่ยกดเข้าไปนะฮะหลังจากกดเข้าไปเนี่ยมันจะขึ้นหน้าล็อบบี้ของ KluayMan ทุกคนครับให้เราเนี่ยเลื่อนมาที่ขวาล่างนะทุกคนครับถ้ามันขึ้นแบบเมื่อกี้นะทุกคนครับก็สามารถกดตรงรวมทีมท้าดวลได้เลย หรือถ้ามันหายไปแล้วเนี่ยสามารถกดที่ขวาล่างที่เป็นรูปไฟสีเหลืองได้เลยนะฮะกดเข้าไปแล้วเนี่ยทุกคนครับมันจะอยู่ที่ด้านล่างขวาจะมีคำว่ารวมทีมท้าดวลความนิยมนะฮะให้เรากดเข้าไปทุกคนครับพอถึงตรงนี้เนี่ยทุกคนครับให้เราส่งไก่ค่านิยมให้มันถึง 50,000 แต้มนะฮะจะส่งทยอยส่งก็ได้ หรือจะส่งทีเดียว 50,000 แต้มก็ได้เช่นกันนะทุกคนครับโดยเราจะสามารถส่งให้ใครก็ได้ในทีมนะทุกคนนะที่เป็นทีมของเนมโดยจะมีผมเนาะมีพี่มิ้งมีพี่นกแล้วก็มีน้องคิวนะฮะมีทั้งหมด4คนนี้เราจะสามารถส่งให้ใครก็ได้ 50,000 แต้มนะทุกคนครับเลือกส่งให้ใครก็ได้ 50,000 แต้มนะฮะย้ำนะฮะทุกคนนะว่าส่งแค่คนเดียว 50,000 แต้มนะฮะก็ถ้าหากว่าใครที่ส่งมาแล้วทุกคนครับก็จะได้ป้ายแบบที่ผมมีอยู่ตอนนี้ทุกคนนะเป็นป้ายเนมป้ายถาวรโคตรสวยเป็นสีฟ้านะฮะโคตรเท่โคตรเฟี้ยวทุกคนนะซึ่งในหลายคนเนี่ยก็เอาไปแล้วทุกคนนะต้องบอกเลยว่าสวยมากๆทุกคนนะอย่างเช่นนี่ฮะป้ายเนมนะทุกคนครับนี่ป้ายเนมนะฮะนี่แบบนี้เลยนะฮะแบบขึ้นป้ายเนมแบบนี้เลยหน้าชื่อนะฮะก็ใครอยากได้ป้ายเนมนะทุกคนครับเป็นป้ายตันถาวรแล้วก็ฟรีนะฮะก็แค่ทำแบบที่ผมบอกไปทุกคนครับทุกคนก็จะได้ป้ายแบบนี้เอาไปใช้ได้เลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องแข่งได้ป้ายตันบวกถาวรบวกฟรีด้วยนะจ๊ะ Let's go กันเลยนะฮะ